สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 7 โมง 49 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีก็สิพาไปลวกผัก หมกปลาแดกจ้ำแจ่วคือเก่าพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮากินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ก็มืดฟ้ามืดฝนนะพี่น้อง มื้อนี้มืดครึ้มๆ พายุเข้าบ่จั่งใดก็บ่ฮู้พี่น้อง มืดเลย ยังบ่มีแสงตะเว็นขึ้นอยู่เลยพี่น้อง ไปเลยค่ะ นี่แหละผักเฮากับพี่น้อง มีผักแป้งนัวพี่น้อง ผักแป้งนัวกับผักก้านจองพี่น้อง ลวกกิน พอนางมักก็เลยสิมาลวกกินเลยพี่น้อง ไปกันเลย อันนี้คือปลาแดกตอนใหญ่ เราจั่งหมกนำหลังพี่น้อง เฮาก็ลวกผักก่อน ผักก้านจอง ของมักนางพี่น้อง ของมักของชอบ เอาผักก้านจองลงก่อน โอ้ เมื่อคืนนี่ฟ้าดังพี่น้อง ดังปังบาดเดียวเลย นาตาลีตกใจ ตอนแรกว่าสิผัดน้ำมันหอย บ่ต้อง บ่ผัดดอกพี่น้อง พามาลวกจ้ำแจ่วนี่แซ่บกว่า ผักแป้งนัว แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันกะยุบลงเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาหมกปลาแดกถ่าบัดนี้ เฮาก็สิมาหมกปลาแดกพี่น้อง หมกปลาแดกเลย สวยแล้ว <laughs> โอ้ย ลืมเอาตองมามัด หมกเป็นโต เฮาก็ใส่ลูกโดดไปนำพี่น้อง หมากพริก แต่ว่าเป็นพริกดิบ สิบ่ได้ตำพริก กัดเอา แล้วก็ใส่ผักอีตู่พี่น้อง เพื่อความหอม ความหอม ความหอม ความนัว ใส่แป้งนัว ชูรส ใส่ชูรสนำพี่น้อง แป้งนัวนำ สองอันใส่ไปเลย หมากนาวเฮาจั่งบีบนำหลัง มีหมากนาว ใส่เนาะตอก ปังยาปักคันๆ หาตอกบ่เห็นแล้ว ว้าย เห็นแล้วพี่น้องตอก สิหมกให้เบิ่ง หมกทางยาว พันโตมันยาวพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดรัวๆให้นางเลยเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดรัวๆให้นางหน่อยค่ะ เพราะนางก็บ่มีหมู่บ่มีเพื่อนพี่น้อง ไม่มีเพื่อนไม่มีหมู่เลย ไม่มีความสำคัญกับไผเลย อ่ะ อันหยังวะ <laughs> บ่มีคนสำคัญกับเฮาเลยหั้นนะ เว้าสิสา พี่น้อง คนเฮาพี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละ ขนาดหมู่เดียวกันยังขาดความสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดหมู่เดียวกัน ก็ยัง เขายังบ่มีความสำคัญกับเฮาหั้นนะพี่น้อง ว่าซั่นซะ เฮาก็ฮู้อยู่ เฮาก็บ่ได้ว่าจั่งใดดอก คนเฮาแต่ละคนมันก็บ่คือกันพี่น้อง คาเวียกคางานของไผของมันนั่นล่ะ มาแต่ว่าเปื่อยเลยพี่น้อง <laughs> ผักก้านจองมันเปื่อยแล้ว มาแต่ว่า ก็ยังอยู่ดอก จักซีมดิ นัว น้ำมันก็นัว ปรุงเลยพี่น้อง ปรุงเลย ทางสิเทเอาเบิดน้ำมาได้ ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ แล้วก็สิปิ้งปลาแดกต่อพี่น้อง อันนี้ไส้กรอก สุกแล้วบ่จัก โอ๊ย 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 เปิดก่อนพี่น้อง เปิดให้เบิ่งก่อน สุกแล้วแหละ หมกปลาแดก มันบ่โดนดอก น้ำมันน้ำย้อย น้ำย้อยหอยไต ฮ้อน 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 ป๊าด พี่น้องเปื่อยเบิดเลยพุ้น ไว้นี่ก่อน เป็นน้ำบัดนี้ เฮาก็จะเอาแจ่วลงพี่น้อง ปรุงมันแล้วแต่มัก แล้วแต่ชอบ ปรุงเอา น้ำตาลหน่อยหนึ่ง น้ำปลา วินหัวมันผิดกรรม มะนาว รับประทานกันเลยพี่น้อง ไส้กรอก ไว้นี่ก่อน ถ้าคนมาเก็บนำหลังพี่น้อง มา หิวน้ำนี่พี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง แจ่วปลาแดก ลวกผัก ลืมบ่วง ไปเอาบ่วง แซ่บบ่ปลาแดก ปลาแดกยังบ่ได้ชิม แซ่บ ติบข้าวน้อย ติบข้าวน้อยขายยังพี่น้อง บ่ได้ขายยังกินโลด ข้าว อันนี้ข้าวเย็นนะ อุ่นข้าวเย็น ตัวนี้ข้าว บ่แม่นข้าวเย็นนี่ กินข้าวเย็นก่อน จ้ำแฮง ก้างปลาแดก อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง กินจั่งใดก็แซ่บคือเก่า กินแบบเก่าก็แซ่บแบบเก่า ฮ้อน ฝนอยากตก เมื่อคืนนี้ฟ้าดังเบิดแฮงพี่น้อง นางว่านางฝัน บ่ได้ มันบ่แม่น มันบ่แม่นความฝัน ฟ้าดังฟ้าฮ้อง แฮงอีหลีใด๋ ตั้มโลด ดังบาดเดียวหั่นแหละพี่น้อง ดังแบบบาดเดียว ก็เป็นหัวกับหัวบาดเดียว เนี่ย ตกใจบ่ทัน อันนี้ผักแป้งนัว ทุกหม่องทุกบ่อนก็เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง เมื่อวานนี่ปิ้งปลาเค็ม มื้อนี้ปิ้งปลาแดก มื้อนี้หมกปลาแดก แซ่บ ได้ปิ้งอัน เป็นหยังวะ ไส้กรอกกุนเชียงนี่แหละพี่น้อง มันแท้ เอาก่อนคำหนึ่ง มีแต่ก้าง เฮาหมกแล้วน้ำมันเปื่อย คือปากกว้างอยู่นะพี่น้อง เอาตัวนี้มาก่อน มืดฝน จักพายุเข้าหรือพายุออก นางก็บ่ได้ฟังข่าว อันโทรศัพท์นางก็บ่มีข่าว บ่มีข่าวนำหมู่ นางบ่ฮู้ข่าว คือหยาบแท้บ่ ซดน้ำนำ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ลอตเตอรี่นี่ต้องมีกระดาษทิชชู่เนาะ นางว่าเผื่อแล้วอย่าเบิดกล่องหนึ่งอยู่ จักจะกินข้างใด กินข้างนี้เพิ่นบ่คักเท่าข้างนี้ กินข้างนี้เพิ่นบ่คักเท่าข้างนี้ แจ่วปลาแดกก็แซ่บเลยพี่น้อง นางทำเองนะคะ แต่ไม่ใช่ปลาเค็ม อันนี้เป็นปลาแดก แต่ว่าปลาเค็มน่ะนางเอือบทิดหนึ่ง ทิดหนึ่งแหละ ก็เป็นปลาเค็มกินได้ แซ่บอยู่ ตอนมันยังเหลือน้อยเดียวมันเปื่อยเบิดพี่น้อง เปื่อยหมดเลย ผักกันจองนางมัก ของมักของชอบ กินตามเฮามีพี่น้อง อาหารกะเก็บผักเก็บหญ้าลวกกิน ผู้ลางคนก็กินแบบหรูหราพี่น้อง กินแบบหรูหราแล้วก็ อันสุดท้ายน่ะ ระวังมันสิเป็นไขมันนะพี่น้องเนาะ กินหลายก็ได้ ว้าย หักเลย แซ่บ <coughs> จักสิหยำ จักสิอืน <laughs> คิดพ้อ บ่เว้าดอก ฮ้อนเด้พี่น้อง นั่งฮ้อนเด้ จะแก้เสื้อแล่นเด้ <laughs> ฮ้อนเด้ แซ่บคักพี่น้อง นางจะไปปะ ได้เวลานางไปปะแล้วพี่น้อง มันก็หลายพอแฮงละ เพื่อสิมาแล้ว ตอนปลาแดกไป มันเปื่อยเบิด มันละบ่คัก มันบ่ได้จีกคือเมื่อวานนี่พี่น้อง บ้านนาตาลีเพิ่นปรับใหม่นะ รถเพิ่นเสียงดัง โอ้ย แมงวัน รถวัยรุ่นเสียงดัง ดังแฮงๆ นะ ดังจนว่าขับ จนเอาหูสิระเบิดนะ เพิ่นปรับใหม่เลยพี่น้อง หลาย หลายพอสมควร ถ้าเป็นเงินไทยก็แม่นประมาณ 5,000 บาทพุ้นบ่ ปรับใหม่นะ ก็มิดสมอยเลยพี่น้อง รถคันนั้นบ่เห็นเลย สมอยเลยนะ ดังอะไร คันแม่นคนป่วยก็สิสลบไปเลย ดังแฮงเลยพี่น้อง ดังดัง ผมน่ะผากเพิ่งมาว่าเข้าไปใกล้นะ ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ มาฟังนางจ่ม ฟังนางเว้า มากินอันลวกผักนำกัน กะแซ่บพี่น้อง กินยามใดกะแซ่บยามนั้น อาหารแบบบ้านนาบ้านนอก พ้อกันใหม่มื้ออื่นมื้อแลง